หาดเตยงาม ทรายสีขาวละเอียด ทอดยาวจรดผืนน้ำทะเลสีฟ้าอ่อน มีต้นเตยทะเล ต้นโกงกาง เรียงรายเป็นทิวทัศน์ที่งดงามมากเลยนะ หาดเตยงาม สายรุ้ง น้ำหนึ่ง และออมทรัพย์ สาวน้อยวัย สิบหก ปีในชุดสีเหลืองสดใส เข้ากับแดดอ่อนๆ ยามเช้า โอ้ย วิวดีจนอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้เลย สายรุ้งบิดขี้เกียจเล็กน้อย พลางสูดอากาศจากลมทะเลเข้าไปเต็มปอด น้ำหนึ่งว่าแม้น้ำทะเลสวยมากเลย น้ำหนึ่งพยักหน้าพลางเก็บผมที่ปลิวไปตามลม มันสวยมากจริงๆแหละสายรุ้ง แต่ที่นี่ไม่ได้ชื่อหาดเตยงามมาตั้งแต่แรกนะ รู้หรือเปล่า ออมทรัพย์ที่กำลังก้มลงมองเปลือกหอยสวยๆในมือของเธอ เงยหน้าขึ้นมาพูดกับเพื่อน และจัดแว่นกลมของเธอ น้ำหนึ่งกับสายรุ้งหันมามองออมทรัพย์พร้อมกันอย่างแปลกใจ อ้าว จริงหรือเนี่ย แล้วเดิมชื่อว่าอะไรล่ะ แม่คนเก่ง สายรุ้งเลิกคิ้ว ถามน้ำหนึ่งพร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ๆด้วยความสนใจ เดิมมีชื่อว่าอ่าวตากัน หรืออ่าวทุ่งไก่เตี้ยค่ะ ออมทรัพย์พูดพร้อมกวาดสายตาไปรอบๆอ่าว ส่วนที่เปลี่ยนมาเป็นชื่อหาดเตยงาม ก็เพราะมีต้นเตยทะเลนี้แหละ ที่ขึ้นอยู่เต็มไปหมด ดูสิ งามสมชื่อจริงๆ น้ำหนึ่งพยักหน้าอย่างเข้าใจ พลางมองไปที่เกาะเล็กๆกลางทะเล แล้วเกาะเล็กๆตรงนั้นน่ะ คือเกาะไก่เตี้ยหรือเปล่า ที่เขาว่ากันว่ามีปะการังเขากวางสวยๆมากมายเลยน่ะ ซึ่งบริเวณนี้อยู่ในการดูแลของทหารเรือหน่วยนาวิกโยธิน เนื่องจากเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้วยนะ ถูกต้องที่สุด ออมทรัพย์ปรบมือให้เบาๆ และอีกอย่างหนึ่งคือ หาดนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะ เธอชี้ไปทางป้ายความรู้ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆชายหาด ลองดูตรงนี้สิ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านทรงเรือใบด้วยพระองค์เอง จากพระตำหนักไกลทางวน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของอ่าวไทย มาเทียบท่าที่หาดแห่งนี้ ซึ่งเป็นฝั่งตะวันออกของอ่าวไทยเลยนะ ออมทรัพย์อ่านข้อความบนป้ายเสียงดังฟังชัด สายรุ้งตาโตด้วยความทึ่ง จริงเหรอเนี่ย โห แปลว่าหาดที่เรากำลังยืนอยู่ นี่คือสถานที่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เรามาอยู่ค่ายพักแรม และทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ได้เล่นน้ำ ยังได้ความรู้อีกด้วย เธออุทานด้วยความตื่นเต้น และก้มลงสัมผัสพื้นทรายเบาๆ ใช่แล้ว หาดเตยงามเป็นทั้งหาดที่สวยงามสงบเงียบ และเป็นเหมือนหน้าประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งด้วยนะ น้ำหนึ่งสรุป ไป เราไปสนุกกับน้ำทะเลกันเถอะ ทั้งสามต่างหัวเราะให้กันด้วยความดีใจ เปลี่ยนชุดและพุ่งตัวออกไปหาเกลียวคลื่นของทะเลอย่างมีความสุข